สวัสดีครับ วันนี้ร้าน itkall นะครับ มีคอมพิวเตอร์มือสองมาจำหน่ายนะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ที่สำหรับใช้งานในสำนักงานนะครับ แล้วก็หรือใช้ในบ้านก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ เป็นตัวยี่ห้อ DELL นะครับ รุ่น Optiplex เก้าเก้าศูนย์ นะครับ ขอเรียนไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเป็น DELL เนี่ยเขาทำหลายเขาเรียกหลายตระกูลนะ แต่ถ้าเป็นตระกูลที่ใช้สำหรับในออฟฟิศหรือว่าสำนักงานหรือว่าในระดับอุตสาหกรรมเนี่ยเกรดของ ตระกูลเนี่ยครับจะเป็นเกรดอีกระดับหนึ่งกับตระกูลที่อยู่ในระดับ ขายกับผู้ใช้ตามบ้านนะครับหรือพวกคอน sumer ที่ใช้แบบระดับบ้านๆเนี่ยมันจะคนละอย่างกันเลยนะครับ ก็คือถ้าเราเห็นตัวนี้นะครับที่มันจำหน่ายมือสองเนี่ย มันไม่ใช่มือสองสภาพที่เทียบกับผู้ใช้ตามบ้านเนี่ยมันจะคนละระดับกันเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถใช้งานได้หลายปีนะครับซึ่งตัวนี้ครับ โดยปกตินะครับถ้าเป็นสินค้ามือสอง ของ ของ DELL นะครับของ DELL แล้วก็เป็นตระกูล Optiplex เนี่ย เวลาเราเวลาเวลาเราซื้อของพวกมือหนึ่งอ่ะที่มือหนึ่งที่เขาซื้อไปก็คือใช้ในพวกบริษัทเนี่ย เมื่อถึงเวลาในระยะเวลาหนึ่งนะครับเช่นอาอาจจะใช้งานไปสักสามปีเนี่ย แม้ว่ามันจะเสียหรือไม่เสียนะครับโดยโดยนโยบายของบริษัทเนี่ยเขาจะต้องทำการเปลี่ยนโละทั้งหมดนะครับ ไม่คือเอ่อ อาจจะมีเหตุผลในด้านทางบัญชีนะครับหรืออาจจะเป็นเครื่องเช่าอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งพอสามปีปุ๊บ สมมุติว่าทั้งบริษัทมีคอมพิวเตอร์อยู่พันเครื่องเขาก็จะทยอยโละเปลี่ยนโละเปลี่ยนเป็นชุดๆไปนะครับ เลยเป็นที่มาว่าคอมที่เห็นตอนนี้เนี่ย มันเป็นคอมที่สภาพดีนะครับใช้งานได้หลายปีนะครับตัวนี้ Dell Optiplex เก้าเก้าศูนย์ เนี่ย ตัวนี้เลยนะครับ มันจะมี ซี พี ยู เป็น Intel Core เอ่อ Intel ไอ ห้า นะครับแล้วก็เป็น ไอ ห้า Gen สอง แล้วก็มี แรมอยู่ในตัวนะครับ สอง สี่จิกนะครับมันจะเป็นสองจิก หนึ่งแผ่นเอ้ยสองจิกสองแผ่นนะครับรวมกันเป็นสี่จิกนะครับแล้วก็เซตนี้นะครับ จะมีจอนะครับจอเนี่ยเป็นจอ เอช พี นะครับมันใช้ร่วมกันได้นะครับไม่มีปัญหาจอ เอช พี ซึ่งเป็นจอขนาด Y นะครับอันนี้คือ Y อัตราคืออัตราอัตราส่วนของของความ ความกว้างกับความสูงเนี่ย มันความกว้างมันจะมันจะกว้างกว่านะครับเราเลยเรียกว่าอันนี้เป็นเป็นตัวจอ Y นะครับอันนี้ตัวจอ Y เนี่ยครับ ขนาด เส้นทะแยงมุมเนี่ยคือสิบเก้านิ้วนะครับ แล้วก็เมาส์กับคีย์บอร์ดก็จะมีแถมไปในเซตเลยนะครับ ผมขอบอกราคาก่อนราคามือสองตัวนี้นะครับออยู่ที่ สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับเซตนี้ทั้งเซตเลยนะครับ ก็มีค่าส่งอีกสามร้อยบาทนะครับถ้าถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการให้ส่งทางขนส่งอะไรพวกนี้ครับก็ ตัวนี้นะครับก็ ลงมาพร้อมกับเป็น Windows สิบ นะครับ เดี๋ยวรายละเอียด ของการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูถัดไปนะครับ แล้วก็ส่วนรายละเอียดของพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยเรามาดูกันเลยครับ ด้านหน้านี่นะครับ ด้านหน้าเนี่ยมันจะมี รู USB จำนวน สี่ รูนะครับ ข้างหน้านี่ สี่ รูข้างหลังมีอีกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อันนี้คือ สี่ รู แล้วก็มีรูหูฟังกับรูไมค์นะครับ อยู่ สอง รู ช่องนี้นะครับก็เป็น ซี ดี ROM ซึ่งทางร้าน test มาหมด ทุกทุกรูเนี่ยครับทางร้าน test หมดแล้วนะครับ นะฮะเพื่อให้ซื้อไปแล้วไม่มันมันเป็นของมือสองยังไงก็ต้องมีการตรวจสอบ ซึ่งทางร้านก็ตรวจสอบแน่นอนนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังแป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอขยับเบาๆหน่อย อ่าละนี่คือด้านหลังมันนะครับ ด้านหลังมันเนี่ย ด้านล่างเนี่ยจะเป็น power supply นะครับ แล้วก็พอร์ตในการส่งภาพก็เป็นชนิด วี จี เอ นะครับ แล้วก็มีรูไมค์นะครับกับรู รับ รูไมค์กับรู ตรงนี้น่าจะเป็นรูหูฟังนะครับ เป็นรูหูฟัง แล้วก็มีจอช่องต่อ Display Port เราสามารถที่จะต่อออก สอง จอได้นะครับ จอหนึ่งก็คือ ใช้ วี จี เอ นะครับ อีกจอหนึ่งก็ใช้เป็น Display Port นะครับ แล้วก็ตรงรู USB ด้านหลังก็จะมีอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มี หก รูนะครับ รวมกับด้านหน้านะครับ ด้านหน้า สี่ รู ด้านหลัง หก รู รวมเป็น สิบ รู เหลือๆแน่นอนครับ แล้วก็ พอร์ตตัวนี้ก็เป็นพอร์ต พี เอส ทู ซึ่งสำหรับต่อเมาส์กับคีย์บอร์ด ซึ่งอันนี้มันเป็นสำหรับเมาส์คีย์บอร์ดรุ่นเก่าๆแล้ว ซึ่งเราไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่ทุกวันนี้เราก็ใช้เป็น USB นะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่ได้ไปก็จะมี ไวไฟ ด้วยนะครับ นะฮะเป็นมี ไวไฟ ด้วย ไม่ต้องเดินสายแลนละนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาลองดู อุปกรณ์ภายในมันนะครับ การเปิดเคสนะครับ ไม่ต้องใช้น็อตนะครับ ใช้มือแค่เปิดอย่างนี้นะครับ เหมือนกับเปิด บานพับประตูทั่วๆไปนะครับ ด้านในนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น Harddisk ห้าร้อยจิกนะครับ เป็นชนิด SATA นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ซี ดี ROM นะครับ ซี ดี ROM ทางร้านทดสอบแล้วนะครับว่าใช้งานได้ แล้วก็ ตัวนี้ มีแรม สองแผ่นนะครับ แผ่นละสองจิกรวมเป็นสี่จิก แล้วก็สามารถเพิ่มแรมได้อีกนะครับ มีสองมีอีกมีว่างอีกสองแถวนะครับ แล้วก็สามารถที่จะติดตั้งการ์ดจอเพิ่มได้นะครับ มีสล็อตมาให้นะครับ สอง สองสล็อตเลยนะครับ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นชนิด พี ซี ไอ ปกติ อันนี้ก็เป็น พี ซี ไอ เหมือนกันแต่ พี ซี ไอ อ่า ตัวถ้าจำไม่ผิดคือ พี ซี ไอ หนึ่งนะครับ เป็น พี ซี ไอ เล็กๆนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ พัดลมนะครับ ทางร้านก็ทดสอบแล้วนะครับว่าใช้งานได้นะครับ มีความเร็วรอบที่ดีอยู่นะครับ หมุนปึ๊ดๆเลยครับ อันนี้หมุนได้นะครับ แล้วก็พัดลมเคสนะครับ ตัวนี้เอาไว้ดูด ดูดหรือเปล่านะ น่าจะดูดนะฮะ ดูดดูดความร้อนเข้ามานะครับ แล้วก็ในตัว power supply ก็มี พัดลมเหมือนกันนะครับ แล้วก็เครื่องทุกเครื่องที่ทางร้าน จัดจำหน่ายนะครับ จะมีการทดสอบ Diagnostic นะฮะ คือหมายว่าทดสอบตัวฮาร์ดแวร์ก่อนที่จะดำเนินการจัดส่งนะครับ ก็ สังเกตนะฮะ เราก็จะทดสอบโดยว่าเออตอนนี้พัดลม พัดลม ซี พี ยู มันหมุนทำงานไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ เช็คแรม เช็ค ชิปต่างๆนะครับ ก็ขั้นตอนนี้เราทำให้ ก่อนที่จะจัดส่งทุกเครื่องนะครับ เดี๋ยว เรามาลองดูผลการทดสอบกันนะครับ อันนี้ก็ขั้นตอนการทดสอบ Memory แล้วนะครับ ทดสอบแรมนะครับ มันก็ กำลังดำเนินการทดสอบไปอยู่นะครับ นี่นะครับ ผลการทดสอบทุกอย่างก็ ผ่านนะครับ all test passes นะครับ ก็คือ อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ทุกชิ้นนะครับที่อยู่ใน เครื่องตัวนี้นะครับ ใน พี ซี ตัวนี้เนี่ย ทำการทดสอบผ่านหมดแล้วนะครับ ยืนยันนะครับว่า ใช้งานได้แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ ครับสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ คอมพิวเตอร์เซตนี้นะครับ ราคา สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ พร้อมใช้นะครับ แล้วก็มี ไวไฟ ให้พร้อมใช้งานด้วยนะครับ ไปถึงแล้วก็เกาะรหัส ไวไฟ ก็ออกเน็ตใช้งานได้เลยนะครับ รองรับการใช้งานทุกอย่างนะครับ พื้นฐานทุกอย่างยกเว้นว่าเป็นเกมที่ ที่ต้องมีใช้สเปค สเปคภาพสูงๆอย่างเงี้ยตัวนี้มันไม่ไม่ไม่ได้ทำออกแบบมาสำหรับงานแบบนั้นนะครับ แต่ลูกค้าสามารถที่จะซื้อการ์ดจอเพิ่มได้นะครับ ในกรณีที่ต้องการที่จะเล่นเกม ที่ใช้กราฟิกเยอะๆนะครับ นะครับ ราคา สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยยังไม่รวมค่าส่งนะครับ ค่าส่งก็ สามร้อย บาทนะครับ เซตนี้ก็คือเดี๋ยวทางร้านทางร้านก็แพ็คใส่ bubble ให้ใส่กล่องให้นะครับ เพิ่มอีก สามร้อย นั่นคือค่าส่งนะครับ โอเคครับ ถ้าสนใจนะครับ ก็ คลิกติดต่อด้านล่างนะครับ ทางร้านจะมีมีลิงก์ไว้ให้นะครับ หรือว่าถ้าสนใจ คอมพิวเตอร์รุ่นอื่นนะครับ ก็สามารถดูได้ด้านจากจากลิงก์ด้านล่างเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ